สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาใส่ปุ๋ย อินทรีย์ ยางพารานะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่นะครับผม ขี้ไก่แกลบนะครับ 4 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมใส่ปุ๋ยเคมีไปก่อนนะครับ ปุ๋ยเคมีก็เป็นสูตรเสมอนะครับ ผม ใช้สูตร16 3ตัวนะครับ บำรุงใบลำต้นได้ผลผลิตนะครับ ปุ๋ยเคมีก็จะให้ผลไว นะครับ ปุ๋ยเคมีใส่ไปประมาณ 3-4 วัน เม็ดปุ๋ยก็จะละลายไปนะครับ2 วันแค่นั้นแหละครับ และต้นยางที่จะได้รับ ปุ๋ยก็ อยู่ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ไปก็จะจืดลงนะครับ ผมก็เลย เอา ปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละ ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่แกลบนี่แหละครับ มาใส่ทดแทน จริงๆมันก็จะมีทั้งขี้ไก่แกลบเป็น ขี้ไก่แกลบแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ ราคาจะสูงนะครับ และสู้ เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกลบนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ขี้ไก่แกลบนี่ เวลาเรา ใส่ ต้นยางนะครับ เขาก็จะอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็จะมองได้เห็นเป็นขี้ไก่แกลบนะครับ อยู่ ประมาณ4 เดือนเลยนะครับ ทุกคน รากฝอยของยางนะครับ ก็จะ ลอยขึ้นมากิน ตรงขี้ไก่แกลบนั่นแหละครับ หน้าเขาจะเป็นขาวๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ เราก็จะไม่เห็นรากของเขานะครับ เพราะว่าปุ๋ยเคมีนี่เขาจะซึมลงไปในดินเลยนะครับ รากฝอยเล็กๆเขาก็จะไม่ลอยขึ้นมา แต่ถ้าเป็นขี้ไก่แกลบนี่นะครับ พวกขี้ไก่และแกลบที่เขายังค้างอยู่นะครับ หลายๆ 3-4 เดือนนี่แหละครับ รากฝอยเขาก็จะลอยขึ้นมากิน เรามองเห็นได้เลยนะครับ ทุกคน หรือไม่ก็เอาอะไรก็ได้ที่มาวางไว้นะครับ คือรากยางเขาเยอะอยู่แล้วครับ เขาก็จะลอยขึ้นมากิน เป็นจุดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ตามที่เราใส่ปุ๋ยขี้แกบเข้าไปนี่แหละครับ อยู่ได้นานครับผม การ ปุ๋ยหลังจากที่ปุ๋ยเคมีหมดนะครับ รากยางก็จะ ลอยขึ้นมากิน รากฝอยของยางก็จะลอยขึ้นมากิน ขี้ไก่แกลบนะครับ 3-4 เดือน ก็เท่ากับว่ายางของเรานี่ มี ธาตุสารอาหารนะครับ ที่เราใส่ลงไปนี้ได้กิน อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะทำให้ยางของเราไม่ขาดธาตุสารอาหาร ใน 3-4 เดือนนี้นะครับ 1 ปีนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ยอยู่สองรอบนะครับ ก็คือเดือน ธันวา ก็คือเดือนพฤษภานะครับ กลางเดือนพฤษภา ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ ส่วนปลายปีนะครับ ก็จะใส่ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นเดือน ปลายเดือนกันยา หรือกลางเดือนกันยา ต้นเดือนตุลานะครับ ฝนใกล้จะหมดนะครับ เขาก็จะได้กิน ครบรอบเนี่ยเราใส่ในเดือนตุลานี่นะครับ ตอนนี้เดือนตุลานะครับ ใส่เดือนตุลานี่ ขี้ไก่แกบนี่เขาจะอยู่ได้ประมาณ4 เดือนนะครับผม ก็นับไปตุลา พฤศจิกาธันวามกรา กุมภานะครับ4 เดือน ก็เป็นเข้า มีนาเมษา หน้าแล้งนะครับ ซึ่งหน้าแล้งเนี่ย ดิน ที่ต้นยางก็แห้งนะครับ เราจะไปใส่อีกนะครับ ก็เดือนพฤษภานะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ไปก็จะได้ ต้นยาง ก็จะได้รับปุ๋ยที่เราใส่ไป นะครับ มันก็ครบรอบพอดีนะครับ อัตราการใส่ก็ ต้นหนึ่งผม ถุงขี้ไก่ถุงหนึ่งนะใส่ ไปห้าต้นนะครับ สองข้างนะครับ ใส่สองข้างนะครับ ห่างกันห่างจากต้นก็ประมาณ เมตรเกือบ2 เมตรนั่นแหละครับ ใส่1ถุงนะครับขี้ไก่1ถุง ใส่5ต้นนะครับ ก็จะกะเอาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันกี่กิโลนะขี้ไก่เราก็ไม่ได้ชั่งเนาะ เป็นว่าถุงหนึ่งเนี่ยนะครับเราใส่ ต้นยาง5ต้นนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ11ไร่นะครับ11ไร่ ก็ใส่ไป170กว่าถุงนะครับ ครับนี่คือวิธีการใส่ การบำรุง ยางพารานะครับสวนยางนะครับ ในสวนของผมนะครับก็ ใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ขี้ไก่แกลบนะครับ ขี้ไก่ก็ให้ ธาตุอาหารไนโตรนะครับสร้างใบนะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูคลิปการใส่ปุ๋ย ยางพารานะครับการใส่ปุ๋ย อินทรีย์ยางพารานะครับ ก็ลองดูนะครับถ้าเพื่อนๆที่มีสวนยางอยากจะเอาไป ลองดู วิธีของผมนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ ลำต้นเขาก็จะ สมบูรณ์นะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ จากปลายจากยอดเขาลงมานะครับใบก็จะดก ไม่แคกแกร่นนะครับ ขอบคุณนะครับผม